ยงเหมือนเย็นแล้วเว้ย
เจ๊เจ๊เจ๊ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ เข้าไปไม่ได้นะครับผมว่าเจ๊กลับไปเถอะนะครับ คืนเจ๊ยังดื้อดึงผมจะโทรแจ้งความนะครับ
ถ้ามึงจะแจ้งมึงก็แจ้งเลยมึงอย่ามาขวางทางกูถ้าไม่อย่างนั้นกูไม่เกรงใจจริงๆแล้วนะเว้ยเฮ้ยไปไปอยู่นี่เลย
เจ๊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 เข้าไปไม่ได้นะครับเจ๊
กูบอกให้ไปกูบอกให้ไป น้อยมึงกล้ามากเลยนะมึงกล้ามากที่พาลูกสาวกูเข้าโรงแรมม่านรูดโอ้ยชิบหายยังเรียนไม่ทันจบเลยมึงทำกับลูกสาวกูแบบนี้ได้ไงวะ กูนะจะตีไม่หัวแม่เลยคอยดู อีเย่ ใช่ที่นี่แน่นะ
แน่ซะยิ่งกว่าแน่ค่ะเจ๊ เอนะคะเห็นเต็มสองตาเลยค่ะ ว่ามันสองคนพากันขึ้นรถมาที่นี่แต่ห้องไหนไม่รู้นะคะแต่มั่นใจว่าเป็นที่นี่แน่นอน
ไป ค้นทีละห้องยังไงก็ต้องเจอ
อุ๊ยเดี๋ยวค่ะเจ๊ ที่เนี่ยเขาเป็นที่ส่วนบุคคลนะคะคือเราบุกเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ย เราจะโดนแจ้งข้อหาบุกรุกหรือเปล่า
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดกูไม่กลัวทั้งนั้นล่ะกูจะไปหาลูกกูไปเย่
เดี๋ยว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 มาหาใครครับ
ฉันมาหาลูกสาวจ้ะ
แล้วลูกสาวเจ๊คือใครอะครับชื่ออะไร ทำงานอยู่แผนกไหน
ลูกสาวฉันไม่ได้ทำงานที่นี่แต่มันโดนผู้ชายพามาที่นี่ฉันจะเข้าไปเอาเลือดหัวนั่นมันออก
แล้ว เจ๊รู้ไหมครับว่าลูกสาวเจ๊อยู่ห้องไหนอะ
ฉันไม่รู้หรอก
ไม่รู้แล้วเจ๊จะหาเจอได้ยังไงครับ
โอ๊ยก็เข้าไปหาที่ห้องสิวะเดี๋ยวมันก็เจอ
ไม่ได้นะครับถ้าเจ๊ไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหน ผมให้เจ๊ไปหาทีละห้องไม่ได้ครับ
โอ๊ยไอ้นี่ทำไมมันเซ้าซี้จังเลยวะป่านเนี่ยลูกสาวกูจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็ไม่รู้จะโดนปู้ยี่ปู้ยำไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ถ้าลูกสาวกูเป็นอะไรไปนะกูจะเอาเลือดหัวมึงออกกี่คน
ใจเย็นๆนะครับเจ๊มันเป็นการรบกวนลูกค้าท่านอื่นนะ ที่นี่ไม่ใช่ที่สาธารณะที่ใครจะเข้ามาก็ได้ มันเป็นกฎ ผมว่าเจ๊ออกไปเถอะนะครับ
ยุ่งเหมือนเย็นแล้วเว้ย
เจ๊เจ๊เจ๊ไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ เข้าไปไม่ได้นะครับผมว่าเจ๊กลับไปเถอะนะครับ คืนเจ๊ยังดื้อดึงผมจะโทรแจ้งความนะครับ
ถ้ามึงจะแจ้งมึงก็แจ้งเลยมึงอย่ามาขวางทางกูถ้าไม่อย่างนั้นกูไม่เกรงใจจริงๆแล้วนะเว้ยเฮ้ยไปไปอยู่นี่เลย
เจ๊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 เข้าไปไม่ได้นะครับเจ๊
กูบอกให้ไปกูบอกให้ไป
เดี๋ยวก่อนค่ะเจ๊ ที่เนี่ยมันไม่มีรถแสดงว่าไม่มีคนอยู่ข้างใน
เจ๊ครับ ผมขอร้องเถอะนะครับเจ๊กลับบ้านไปเถอะครับเจ๊อย่าทำให้ผมเดือดร้อนเลยนะครับ
เย่ มึงแน่ใจนะว่าไม่ได้ตาฝาด
เชื่อตาอีช้อยเถอะค่ะ เห็นเต็มสองตาว่ามันซ้อนมอเตอร์ไซค์พากันเข้ามาที่เนี่ย ไอ้น้องนี่มันหน้าคุ้นๆ เฮ้ย น้องพิมพ์ ลูกเจ๊หญิงส้มตำหน้าปากซอย ผู้ชายพาเข้าม่านรูด เฮ้ย ฮัลโหลเจ๊หญิง
โอ๊ยโถ ลูกแม่ทำไมทำตัวแบบนี้เนี่ย ไม่นึกถึงหัวอกแม่บ้างเลย อย่ามายุ่งไป
เจ๊ครับเจ๊ครับพอเถอะนะครับเจ๊ เจ๊ครับทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับห้องนั้นมีลูกค้าครับ
กูบอกแล้วไงว่าอย่ามายุ่ง พิมพ์พิมพ์ลูกแม่อยู่ในนั้นหรือเปล่าลูกพิมพ์พิมพ์
ใครวะ ป้ามาหาใครเนี่ย
กูเหรอก็แม่ผู้หญิงคนนั้นไงที่มึงพามานอนด้วยไอ้เวรตะไล มึงนี่โอ๊ย
ที่รักนี่มันอะไรกันอะแล้วไอ้เจนี่คือใครอะ
สวยเลยเอ้กูตีผิดคน ขอโทษด้วยนะพ่อหนุ่ม ไปเว้ยเย่
ขอโทษด้วยนะครับคุณลูกค้า เป็นเรื่องเข้าใจผิดครับ
วางหน้าต่อไปอ่ะรำคาญ
เย่ไม่เห็นมีอย่างที่แกบอกเลย
เจ๊แต่ฉันเห็นจริงๆนะเจ๊
คอยดูนะถ้าฉันไม่เจอลูกฉันอย่างที่แกบอกฉันจะเอาเลือดหัวแกออกแทน
เฮ้ยเจ๊เดี๋ยวไปดูห้องอื่นก่อนไปไป
พอนะครับเจ๊เจ๊พอนะครับ
ยุ่งไงบอกไปไงไป
เจ๊เจ๊พอเลยครับเจ๊
เฮ้ยยุ่งจริง
เจ๊คันนี้ไงร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่เลย
เจ๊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 อย่าครับเจ๊ ผมไหว้แล้วนะครับเจ๊ไม่งั้นผมตกงานแน่
แม่
นั่นไง
พิมพ์ทำไมแกทำตัวแบบนี้แม่เคยสอนแกไว้ว่ายังไง
แม่ใจเย็นก่อนนะแม่กำลังเข้าใจหนูผิดอ่ะแม่
ไป อยู่ไหนมันอยู่ไหน
ใครมาพิมพ์ โอ้โห สุกี้หม้อรวม
ไอชิบหายนี่หลอกเส้นหมูเลยเหรอ
โอ๊ย
นี่พวกแกอะหลอกลูกสาวฉันอะพาเขาไปลูกใช่ไหมอุ้ยชิบหายพวกนี้
แม่แม่พอแล้ว แม่ฟังหนูก่อน
โอ๊ยพิมพ์จะให้แม่ฟังอะไรอีกแค่เนี้ยหัวใจแม่ก็จะแตกไปถึงเสียงแล้วลูกลูก แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าชิงสุกก่อนหามแกเคยฟังคำสอนของแม่บ้างไหม แก เห็นผู้ชายแบบเนี้ยดีกว่าแม่ได้ยังไงโอ๊ยกูจะฆ่ามันกูจะฆ่ามัน
โอ๊ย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 
โอ๊ย
โอ๊ย ไม่ไหวแล้วนะ คุณแม่คะ ฟังค่ะฟัง
นี่ นี่มันเป็น
ผู้หญิงค่ะกระเทยอะค่ะ
เฮ้ย นี่นอกจากพวกมึงจะเซ็กหมู่กันแล้วอะยังไม่ผลิตอีกเหรออ้าว
โอ๊ย โอ๊ยคุณแม่สติค่ะสติ พิมพ์แล้วแกจะมัวยืนบื้ออยู่ทำไมอธิบายให้แม่เธอฟังสิ พวกเราไม่ได้มีเซ็กบงเซ็กบูอะไรทั้งนั้นพวกเราแค่มาทำรายงานแล้วปากอะอมอะไรไว้คายออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำรายงาน
ใช่ค่ะ พวกเรามาทำรายงานกัน
ทำรายงานบ้าอะไรมาทำที่ม่านรูดอย่ามาโกหก
พิมพ์อธิบายให้แม่แกฟังดิฉันว่าเรื่องมันจะไปกันใหญ่แล้วนะ
แม่คะ แม่ฟังหนูดีๆนะ พวกเราอะมาทำรายงานกันจริงๆค่ะแม่ มันต้องส่งวันพรุ่งนี้แล้วหมิงใจอะมันเกิดท้องเสียขึ้นมาแล้วพ่อมันก็เป็นเจ้าของที่นี่ พวกเราก็เลยนัดกันมาทำรายงานที่นี่ค่ะแม่
ก็อีเออะมันบอกแม่ว่าแกสอนสองมากับผู้ชาย
อ้าวเจ๊ก็ใครจะไปรู้ล่ะเนี่ยเห็นไหม ใครก็ต้องเข้าใจผิดกันทั้งนั้นแล้วแหละเจ๊ยังเข้าใจผิดเลย อ่ะเดี๋ยวนะ แล้วถ้าเป็นลูกเจ้าของที่นี่จริงอะทำไมไอ้ยามันไม่มาบอกอะ
ก็มันเพิ่งมาทำงานวันแรกค่ะ ทีนี้เคลียร์แล้วนะคะ ถ้าไม่มีอะไรสงสัยแล้วขอกลับไปทำงานต่อนะคะโน่นค่ะงานกองเป็นภูเขาเลยค่ะ
จ้าจ้าจ้าลูกจ้าขอโทษทีนะคะตั้งใจทำงานกันเลยนะคะ <laughs> คือพอดีว่าน้าคนนี้เขาโง่นิดหน่อยนะ
อ้าวเจ๊
ก็มันจริงนี่แกมันโง่แกไม่ฟังดีๆด้วย
แม่ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ คำสอนของแม่อะมันฝังเข้าไปในหัวหนูหมดแล้ว ว่าห้ามชิงสุกก่อนหาม เพราะว่ามันจะทำให้เราเสียทั้งอนาคตเสียทั้งการเรียน ถ้าไม่ได้ผูกข้อมือหนูจะไม่ชิงสุกก่อนหามเด็ดขาดหนูสัญญาแม่
ดีแล้วจ้ะลูกงั้นแม่กลับก่อนนะ แม่ต้องขอโทษพวกเราทุกคนด้วยนะที่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะ ไปนะไป
ตามสบายนะจ๊ะ
หลงเอกกลับเลย
โอเค
หัวที่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไหม
ปากแก